สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้สืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีแล้วสำหรับรายการของเรานะคะ เราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่หัวหินค่ะ เป็นอีกเมืองท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์อย่างมาก อาหารก็อร่อย แหล่งท่องเที่ยวก็หลากหลาย โดยจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันที่การปรับแผนและการปรับกลยุทธ์ของ Blue Port หัวหินด้วย เพราะว่าในเวลานี้เนี่ยเขามีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ อยากจะให้ Blue Port เป็น destination หรือเป้าหมายปลายทางจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาจะมีการปรับแผนและวางกลยุทธ์อย่างไร พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์สถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนผ่านการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงร่วมกันสร้างวินัยทางการเงินผ่านการผ่อนชำระเงินงวดสินเชื่อบ้านและส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าจัดทำโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมวินัยทางการเงินสำหรับลูกค้าธอส.สำหรับลูกค้ารายย่อยและลูกค้าสวัสดิการที่มีสถานะบัญชีปกติมีวงเงินกู้ทุกบัญชีภายใต้หลักประกันเดียวกันไม่เกิน สอง ล้านบาทมีวินัยในการผ่อนชำระย้อนหลังรวม สี่สิบแปด เดือนนับถึงงวดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สม่ำเสมอและไม่น้อยกว่าเงินงวดที่ธนาคารกำหนดทุกเดือนให้ได้รับเงินคืนจำนวน หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen พร้อมกับผูกบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธอส.และชำระเงินงวดผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ติดต่อกันไม่น้อยกว่า สอง เดือน ในงวดเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืองวดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรับบริการเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับโอนเงินของขวัญปีใหม่จากธนาคารตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์